สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณอยู่กับรายการ To Die For นะครับ วันนี้เราก็ เล่นเกม VEX นะครับ 3 พวก 1 แล้ว 2 ครับ ยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นนะครับ แต่ 3 น่าสนุกนะครับ แง่ไม่รู้ความหมายแปลว่าอะไรนะครับ แต่ มันหนุกอย่างเดียวอ่ะ เล่นตอนเด็กแล้วนะครับป.1 อ่ะ สักป.3 นะครับ ผมจำได้แม่น แต่ไม่บอกป.นี้ป.อะไร ตอนนี้ อ้าวมันเซฟให้เลยเหรอ รู้สึกจะใช่นะว่าละตอนหนึ่งน่าจะง่ายครับ แต่ตอนนี้แหละผมปวด ตับเฮ้อ โอ้โหติงแล้ว อู้ เชี่ยกดผิด เมื่อกี้ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมกดพลาดไปนิดนึง อีกแล้ว อ๋อ อาจจะได้ยินเสียง Fuck you แมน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  พร้อมหรือยังท่านผู้ชม ม้วนไปด้วยกันเฮ้อ เอ้ยเอาไหม อะไรขึ้นไม่รู้เอาไหม นั่นไงมันขึ้นเลย มัวแต่ดู เอาไหม เอาไหม เอ้ามันไม่จับสีเฟย นั่นแหละอ้าว โอ้ ทำไม ท่านผู้ชมจะสงสัยนะครับทำไมผมไม่ค่อยทำคลิปนะครับเพราะว่า งานมันเยอะนะครับอุ้ย ติงแล้ว ต่อไป เวียงมา รอบต่อไปก็ โดนนั่นแหละ ต่อไป ขอทำใจแป๊บ เคเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ เอาไหม เอาไหม อะไรเหรอให้ทำอะไรดึงมันออกอ๋อ ดึงได้ ดึง เพื่อ อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้โหไม่ทัน ไม่ทำทันชาวบ้าน เร่ง ต้องเอาไหม อีกแล้วเอาไหม คลิปนี้อาจจะมีตัดต่อบ้างแหละนะ เพราะว่าแบบนี้ไงผมจะ water นะ water water นั่นแหละ คำหยาบนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับ กับ จักรยานที่ขี่ได้เฮ้ยไม่โดน เอาไหม โอ้ยโดนอ้าวแม่รู้สึกตัวเองหล่อขึ้น แม่ติงโอ้โห อะไรหรอ กดอะไร อ๋อ เออ เออ
นี่ไง
เออกระโดด
รู้ไหมว่ารู้จักต้นอไหม
เอออะ
นี่ไงที่มันตายอ่ะ
อ้าว
รู้ไหมว่าทำไม
อ่ะอ้าว
รู้ไหมพ่อแม่ถ้า30,000มันเป็นเท่าไหร่18 ล้านรู้ไหม18 ล้านอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่18 ล้าน
เออเออ เอาไหม
นี่ไงกูบอกว่าอย่าให้มีคนกัด
ไม่ต้องการเสียงตด
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้นตอ
ไม่ต้องการครับ ท่านผู้ชมผมไม่ได้ตัดต่อนะครับอย่าเข้าใจผิดเล่นตายตลอดเลยเรา
อ่านแล้วจะรู้เลย
เวียงอ้าว ความจริงมันต้อง เวียงขึ้นนะครับ อ๋อเข้าใจละ เชี่ย
เกิดจากเชื้อ TNT ไวรัส
โอ้เป็น แบบผ่านรวดเดียวไปเลยอะ
โอ้ยหนุ่ม
โอ้เกือบได้เกือบได้ เอาล่ะ ผมคาดเดามันได้นะครับว่ามันต้อง จะมาภายในตรงนี้เป็นเลข5โอเค5เห็นไหมผมคาดเดาถูกเย่
4 ชนิด
ปรบมือ อะไรอ่ะอ๋อถึง part ที่3โอ้โหทำเวลาได้4นาทีอะไรอ่ะทำเวลาได้4นาที4นาทีครับปรบมือให้หน่อยครับ
ผมกินวันนี้
ได้รางวัลอันนี้น่าจะแย่สุดก็ได้ 1.3 นาที อ๋ออันนี้คือเป็นเวลานะครับถ้าเราทำได้เวลา50นาที ผมจะได้กรูดนะครับ แต่ถ้าทำได้เวลาเท่านี้ผมก็ จะได้ จะได้ พอดีพอดีไปครับ ไม่ค่อยดีมากครับแต่ดีนิดนึง ติงยา โหย ฮิยอหลบ อ้าวถึงด่านสี่อย่าบอกนะต่อไปนั่นไง ไอตัว โอ้ต้องเจอกับมันอีก แมน โอ้ย ลงไปตายฟรีๆอ้าวนึกว่าข้างล่างจะมี ต่อไป ขอมันไว้ครับเหมือน Assassin's Creed Black Flag อย่า ไม่ จะวิ่งไป แอต กดผิดปุ่มขอโทษ รอด รอดรอด เชี่ย โอ้เกือบรอด เราต้องตั้งใจเล่นนะครับดีที่สุด สำหรับผม ไม่เสียงน้ำมันดังจังนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ยินนิดนึงนะครับได้ยินนิดเดียวนะครับเพราะเสียงผมปรับเสียงไมค์ให้ ดังนะครับ ขอทำใจแป๊บ ใจเสร็จแล้วนะครับ กลับ โอเค ทำไงอะ เอ้ย เอ้ย ทำไง อะไรเนี่ยโอ้โหจับเวลา What help me พีทอ๋อกระโดดธรรมดา ได้แย่ละได้ ติงพอง ติงพอง ไม่ อีกแล้ว ทำไมชีวิตนี้โอ้โหโอ้โหได้ เย่ เฮ้ย ดีนะที่เซฟไว้ก่อน โอ้ย โอเคเข้าใจแล้ว ติงนั่นแหละเชี่ย เย่ ควรจะได้ เกมนี้ครับเกมในเน็ตเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้ ล่างคลิปชั่นนะครับ นี่เล่นใน Facebook เองแหละนะ เอ้ยเอ้ยหยอเอ้ยหยอ เศร้า เศร้าหลิน เฮ้ยหลบแหม ติง แล้วได้แต้มครับมันคือติงมันคือสตังค์ครับอ้าวตรงนี้เปิดแล้วเปิดแล้วนะครับ แหม ตอนแรกยังไม่เปิดนะครับตอนแรกมีอะไรเขตบาเรียป้องกันไว้อยู่ อะไรของมันไม่รู้นะครับ ไปละ อย่านะเว้ย กลัวมันตกใส่หัวมากเลย เอ้ย เอาใหม่ เอ้ย เออ ไม่เราต้องไปทางนี้ก่อนใช่ไหม ปุ๊ดอีกแล้ว ทำไงอะ เดี๋ยวนะผมขอคิดแป๊บ จะถึงด่านที่5แล้ว มันแสนยากอะไรเช่นนี้ ให้ไอ้ตรงนี้มันเลื่อนไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ยทำไง อ้าวหล่นหาพี่เธอหรือ โอ้1 2 3ว่าละ เชี่ย อ้าวอยู่กับที่เลย แกเป็นโดดฟรีสไตล์ครับ สไตล์จะตาย อ้าว ลืมกด โอ้ย โอ้ยเกมนี้เป็นอะไรที่ยากจริงๆเห็นไหม พูดยังไม่ทันขับคันขาดคำ ดูจังหวะมันครับเมาส์อย่าบัง1 2 3อ้าว เชี่ยมากเรา นั่นไง พูดอีกแล้ว โอ้รอดรอดรอด ปุ๊บแล้วก็ปีน ใกล้ถึงด่าน5แล้วใกล้ถึงแล้ว พอง เมื่อแต่บอกมองด่าน5ด่านที่5เราต้องการเราชอบเลข5 5เราต้องการเธอ ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เพิ่งรู้ เอ้ย แบบมันต้องให้ตรงสเต็ปนะครับ แบบขาตรงเนี้ยขาตรงสีดำๆเนี่ยต้องตรงเนี้ยมันจะถึงจะถูกนะถ้าโดนสีแดงเมื่อไหร่ก็นะ ตก นั่นไงเห็นไหมผมตรง เป๊ะเลยอะนะ เนี่ย ก็คือไม่ตรงนั่นไง ปื๊ดอีกแล้ว เกลียดปื๊ดนั่นไง ทำไงโอ้ย จับได้แม่น โอ้ยโอ้โห ชาตินี้จะผ่านไหม อ้าวอีกละ โอ้ อ้าว เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆ อันนี้ผมจะไม่พูดนะครับต้องใช้สมาธิอย่างสูง อีกแล้ว อ้าว เชี่ยโหน โหนดีๆเป็นไหม อ้าว กดผิด โอ้โหโหนได้เลยครับท่านผู้ชม อ้าว โอ้ นึกว่าจะทำแบบนี้ได้ โอ้ พูดอีกแล้ว ผมดูแล้วท่านผู้ชม คราวนี้ผมจะผ่านไหม ผ่านไหม ลองดู สักตั้งหนึ่งนะว่ามันจะผ่านไหม ว่า เอาไหมเชี่ย โอ้เป็นอะไรที่โง่เขลามากผม ไม่ตอนนี้ผมจะกดด้วยลูกศรนะ รู้สึกน่าจะง่ายกว่าปุ่มแป้นพิมพ์ อย่าเพิ่งดิง่ายกว่าปุ่ม W E A D A B C D E F G S I N อ้าวไม่ถนัดต้องข้างนี้ครับ เพราะผมเล่นติดข้างนี้มาแล้วอ้าว กดผิด มันกำลังลงที่เข้าที่ อ๋อ โอเคเข้าใจละ โอ้ยไม่ได้เรื่อง รู้สึกกากกว่าเดิม ถ้าถึงด่านที่5เมื่อไหร่เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะ โอ้ย โอ้ย ทำไมไอ้ตรงจุด โมโหแล้วนะเฟ้ย
ไม่อารมณ์ผม
โอ้
อะไรตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ถูกออกจากงาน ถูกออกจากงานแล้วก็ โมโห โมโหทำไมอ่ะ แล้วตอนนี้เสียใจนะ นี่ทุกคนดูทั้งประเทศนะ
โอ้โห เย้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ ขอไปสำรวจตรงนี้นิดนึง ใจวิเศษ ตูอยากได้ save ไหม เราลืม save หรือเปล่า อ้าวไม่มีจุด save ดีนะที่ผมไม่ ลงไปตายอ่ะถ้าลงไปตายนี่โอ้โหจบเหนะครับก็ไงก็ สำหรับรายการนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Good night เจอกัน part หน้าหรือคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย